เหมือนแบบเอาตรงๆอ่ะเหมือนเด็กเก็บตัวไปเล่นกับพวกแบบเน้นกิจกิจกรรมอ่ะ เหมือนเหมือนเราทุกคนเหมือน เหมือนเล่นแบบ ยังไงอ่ะ เงียบๆอ่ะ ติ๋มอ่ะพี่อ่ะพูดตรงๆอ่ะติ๋มอ่ะติ๋มอ่ะเล่นเหมือนเหมือนคนติ๋มเล่นอ่ะ ฝั่งเขานี่แบบ alert ร้อยอ่ะแบบ แบบว่า extrovert จัดอ่ะแบบ enjoy จัดอ่ะ เขาเล่นกัน enjoy จัดอ่ะ ไม่รู้ว่ะถ้าจะถ้าจะแก้มันไม่ได้เกี่ยวกับแผนแล้วผมมองว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับแผนแล้วมันเกี่ยวกับการ connect กันแล้วอันเนี้ยล้วนๆเลย คือคือกับทีมอื่นอ่ะยังยังพอได้คุยหน่อยนะเพราะว่าอาจจะเป็นแบบ feel แบบช็อตไหลช็อตช็อตช็อตมาช็อต feel มาเงี้ยแต่อันนี้คือโดนเขาเยอะจัดจนแบบ จากที่ไม่พูดอยู่แล้วก็กลายเป็นไม่พูดเลยหนักเลยอะไรแบบเนี้ย
แต่ได้แผนพวกปืนมาพวกอะไรมาก็ดีเหมือนกันนะจัดตำแหน่งให้มันแบบลงตัว พี่ว่าตอนนี้พี่มองว่าแม่งเราเปลี่ยนแผนไปไปมั่วจัดแล้วอะตอนเนี้ย เราเปลี่ยนแผนไปไปมั่วเกินอะ
มัวมัวมันมันเล่นตามกระแสเกมแล้วมันก็เละไงพี่แต่จริงๆแล้วมันต้องเล่นเล่นแบบเดิมอะตอนแรกอะภาพมันดีแล้วกว่าเขาจะกลืนเราได้โคตรนานอะเขาก็เราก็จะกลืนเขาแบบมันยังมีภาพที่จะแบบต่อกรกันได้อยู่อะแต่ตอนนี้คือมันมันเหมือนหมดใจแล้วอะ
ใช่มันเละอะ
เหมือนเหมือนซุนอะเอาง่ายก็คืออาการนี้ก็คือซุน นั่นเอง
อืม เติมเอาที่หนึ่งเติมให้พ่อมึงเหอะไอ้เหี้ย แค่นี้ก็พอละ
อันนี้มันไม่เกี่ยวกับพูดไม่ฟังนะเว้ยทุกคนอ่ะฟังกันหมดเว้ยแต่มันกลายเป็นว่ามันฟังเกินไปจนแบบไม่มีการสื่อสารอะไรเลยอ่ะแบบไม่มีการไม่มีการพูดหรือพูดจาอะไรเลยอ่ะมัน
ตอนเนี้ยอยากอยาก อยากเซตปืนให้แม่งเหมือนเขานิดนึงว่ะตอนเนี้ยนะถ้าพูดตรงๆนะอยากรู้เหมือนกันว่าเขาเอาปืนไว้หน้ากี่คนหลังกี่คนมากูอยากจัดจัดให้เหมือนเขานิดนึงอะ ปืนอะ ปืนแม่งเล่นดีจัดเลยเฮียและแม่งมีไม้คือกูอะรู้ป่ะกูยิงปืนปุ๊บใช่ไหมกูยิงหนึ่งหนึ่งกับปืนกูชนะปืนแม่งละกูต้องวิ่งไปหาไม้อะไอ้เฮียวิ่งไปเรียกไม้มานึกภาพปะแต่เขาอะไม่ต้องเรียกเลยไอ้เฮียเขายิงปุ๊บไม้แม่งวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ ที่กูโดนนะกูโดนประจำนะกูแทบไม่ได้เล่นเลยนะเว้ยตรงเนี้ย กูแทบไม่มีไม้อยู่อยู่กับกูเลยอะแต่เขามีอะ ไม้แม่งเคาะแบบสองป๊อกสามป๊อกอะไอ้เหี้ยกูตายอะ
พี่ครับผมขอเปลี่ยนไปเล่นปืนรถได้ไหมครับ
ไม่เดี๋ยว
เออดาไปเล่นปืนรถเลยไปเถอะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดแผนใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวกูจะขอแผนหลังเดี๋ยวกูจะเล่นกูจะเล่นหลังกับเพื่อนๆกูจะเล่นหลังกับมีเดี๋ยวมีมีหลังมีกูไอเนิร์กอ่ะมีกูไอเนิร์กไอแฟรงค์มาตินเป็นสี่แล้วเดี๋ยวเราเราจะเล่นแผนหลังกันเดี๋ยวเราเข้าเข้าอันนี้จัดมันไม่เห็นตัวเด็ ไอตีตรงมึงขาดอะไรปะ
ขาดครับพี่
ขาดอะไร
น้องไม่ได้ทำหน้าที่เลยเพราะปืนเขาอยู่หลังไฟเขาเยอะมากพี่
กี่ตัวมึงเห็นประมาณกี่ตัว เขาเขาลงพื้นหรือว่าอะไร
ทุกทุกรอบไม่อยู่บนรถ มีหนึ่ง
กี่คัน
ทุกทุกรอบที่จะนั่งสองหกคันทุกรอบ
เขาจะอยู่ไอ้นี่เหรอ
เขาอยู่หลังไฟเขา
เขาเขาแค่ตะโกนคำเดียวว่าโดนเขาก็มา
ยืนด้วยพี่
แค่นั้น
ยืนยืนอยู่หลังไฟด้วย
แค่เขาบอกว่าโดนหลังไฟแค่นั้นแหละพี่
แล้วแล้วกูแล้วแล้วแล้วแม่งมาบุกเราแม่งมีเยอะอีกอีกอีกด้วยนะเว้ยมันมีเยอะมากเลยนะเว้ย
ก็เขาทำผมตกทำผมตกรถเสร็จปุ๊บเขาก็กดแค่คันคันเดียวที่เหลือก็ไปต่อ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ค่อยๆกิน
ปืนเขาอยู่บนตึกครับลุงเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาถ้าเขายิงได้ตกรถอ่ะเขาจะเอาให้เคลียร์เลยเขาจะพามันลุมเลยข้างนอกอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่คันสองคันมันอยู่เยอะ
ไม่แสดงว่าปืนปืนหลังไฟกับปืนปืนหน้าไฟคือคอกันใช่ไหมใช่ปะหรือไม่ได้คอกันวะ
มันกดสามคันน่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดใหม่
พูดไปออนพูดไปหน่อยดิ
แมวพี่ตี
เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือกูไม่ได้เล่นอีกแล้ว
พี่ตีแมวพี่
ไอออนเสียงเสียงออนตรงสี
กูกูอยากทำหน้าที่ที่เซิร์ฟมันเรียกนะ กูนี่แบบอยากจะไปถึงตรงนั้นแล้วก็แบบว่าเซิร์ฟกูมาแล้วเว้ยน้องกูชุบมึงได้แล้วเว้ยกูอยากทำมากเลย
ไม่อันนี้อันนี้ผมผมผมไม่ไม่ได้โทษโทษทีมทีมบุกหรอกอันเนี้ยผมบอกเลยผมไม่โทษทีมบุก แต่ที่ที่ภาพมันเป็นแบบเนี้ยเพราะว่า อย่างที่ผมพูดอ่ะ
ไม่พอไม่พอ
สื่อสารมากกว่านี้
เว้ยไปบ้านเขาน้อยมากเลย
กูมีแค่สามคนเว้ยยังไง
เอาไม่เอาไม่ reset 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 เดี๋ยวขอ
เขาเปิดครับเข้าเติมเลยครับเข้าเติมด้วย
มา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 เอาไม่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 
เนี่ยจะบอกให้ฟังนะคือปืนสิบห้ากระบอกใช่ไหมนี่คิดง่ายๆเลยคิดแบบคิดแบบว่าสมการนะปืนสิบห้ากระบอกใช่ไหมแล้วไฟพื้นยี่สิบห้าคนใช่ไหมสำรองมาแทนหกเนี่ยแค่นี้แม่งก็สิบเก้าคนแล้วซึ่งสิบเก้าคนแม่งไม่มีใครพูดแล้วสำรองมาแทนอีกหกแม่งก็มีมีคนพูดอีกก็กลายเป็นว่าไอ้สำรองมาเข้ามาแทนก็คือฟรีฟรีหกอันนี้ต้องพูดตรงๆนะเว้ยว่าฟรีแน่นอน ซึ่งยืนพื้นคือสิบเก้าพอสิบเก้าไปบุกเขาโดนตีเอาเอาไปเสร็จปุ๊บ ไม่มีใครเตไม่มีใครพูดเตือนสติเพื่อนให้ไปเอาศพมาคืนก็โดนไปเรื่อยๆซึ่งไอ้หกคนที่มาตามที่มาเล่นแทนเนี่ยตามใครไม่ทันอยู่แล้วเว้ยถ้ามึงไม่ใช้การสื่อสารในการเล่นอ่ะกูพูดตรงๆอันนี้ก็คือแค่แค่คิดแค่นี้ก็คือแพ้แล้วเว้ย แต่ถ้าสมมติว่าไปเจอทีมที่เขามั่วเหมือนเราเนี่ย
จริง
ไอ้หกคนที่เข้ามาแทนเนี่ยจะไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเขาก็ต้องพยายามสื่อสารในทีมของเขาเหมือนกันเขาก็จะมีลูกมั่วเหมือนกันแต่ อาร์ อาร์ ไม่ใช่ อาร์ อาร์ เป็นทีมที่เขาพร้อมที่จะแข่งแล้วเว้ย ซึ่งเขาคุยกันทุกคน
เป็นแก๊ง
ใครใครใครเล่นมั่วเขาเขาเขาเรียกชื่อเลย เขาไม่เขาไม่มีมั่วเว้ย
เขารู้ชื่อเขารู้จักทุกคนอ่ะเขารู้จักทุกคนเขาเรียกชื่อได้ทุกคนเลยอ่ะ
ใช่แค่นี้คือความต่างที่เราเจออยู่ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับแผนเว้ยไม่ไม่ไม่ว่าจะแก้กี่แผนก็คือสุดท้ายแล้วคนที่เข้ามาแทนก็คือไม่ได้
ใช่
connect กับเพื่อนเลยเว้ย อันนี้คืออันนี้คือข้อเท็จจริงที่ที่
มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอืมมันมันเป็นความรับผิดชอบของตัวจริงตัวสำรองหลายอย่างวะ
ที่เล่นเว้ย
มองว่านะความความพร้อมของเรามันไม่ได้พร้อมเต็มร้อย
อ่าใช่ใช่แต่แต่ตัวสำรองที่เข้ามาก็ต้องทำให้ดีที่สุดด้วยเว้ยก็ต้องพยายามพูดหรืออะไรที่มีเกิดประโยชน์ด้วยเว้ยไม่ใช่ว่ามาเล่นเงียบเสียงไอ้เต๋ยไม่เคยได้ยินเลย
สำรองนี่ทุกวันเลย
อ่าจริง
เสียงไอ้เต๋ยไม่เคยได้ยินไอ้ปาร์เกอร์ไม่เคยได้ยินเลยไอ้เป๊ปนี่ก็รอเก็บเสียงไปพูดตอนฟีฟ่าป่ะเป๊ปถามหน่อยอันนี้ไม่ได้แซะนะ แต่ไม่ได้ยินเลย
แซะแซะแซะ
ตลอดครับ
เหมือนกัน
แซะแซะแซะ
อันนี้ไม่ได้ยินเลยไม่คนดูก็ถามเขาถามไงว่ามึงเก็บเสียงไปเล่นตอนฟีฟ่าหรือเปล่า
แซะแซะอันนี้แซะ อันนี้แซะอันนี้แซะ
เพราะว่าเพราะว่าตอนตอนรีเบิร์ต stream ฟีฟ่าที่ไม่ได้ยินเสียงรีเบิร์ตเลยนะ
เฮ้ยลุงอย่าปกป้องเลยครับลุง
อีกหนึ่ง
อันนี้ปกป้องนะครับ
ได้
ร้อยเคน่าจะไม่หลุดครับเชียร์เชียร์
อ่ะเอาเป็นว่าไอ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 เป๊ปข้ามเสร็จปุ๊บใครอีกที่มาเติมอ่ะไม่ได้ยินเสียงเลย ใน fight อ่ะ
อันนี้แซะจัด
ถ้าได้ยินก็มีไอ้กีนอ่ะมีไอ้กีนอ่ะ
ใช่
มีไอ้กีน
อันนี้แซะจัดอันนี้แซะจริง
เฮ้ยอันนี้ปกป้องนะครับอันนี้ปกป้องนะ
อันนี้แซะจริง อันนี้แซะปกป้องเฮียอะไรแซะป้าอันนี้พูดถึงฟีฟ่ากูทำไมอ่ะ อ่ะไม่พูดถึงเกมอื่นอ่ะ
เอาผมไม่ได้แซะพี่ป่ะ
อะไรเขาพูดถึงเป๊ปซี่ครับไม่ได้พูดถึงลุงเลย
เออออกตัวจัดยังไม่ได้เอาถึงพี่เลย
อ่ะก็มาเล่นกับกูไงก็มาเล่นก็แล้วมีใครอ่ะก็มีใครอ่ะมีใครเล่นกับมันอ่ะก็มีกูนี่แหละ
เอาก็เขาพูดถึงเป๊ปซี่อยู่อ่ะเขาพูดเป๊ปซี่อยู่
ไอ้เหี้ยแซะแซะร้อยแซะร้อยไอ้เหี้ยอันนี้แซะร้อย
พูดหน่อยไม่เอาพูดตรงนะ กูยังได้ยินเสียงไอ้เวทมากกว่าบางคนอีกอะ จริงๆอันนี้พูดตรงนะขนาดน้องมันไม่อยากจะพูดอะแต่กูยังได้ยินอะเอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อยไอ้เป๊ปเอาศพออกหน่อยเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงใครคนอื่นเลยนะเว้ย
ทำห้องนี้มึงทำห้องนี้มึงรีบทำห้องนี้กูจะได้จัดปืนใหม่มึงทำห้องนี้ แล้วเมื่อไหร่ตัวจริงจะมาเนี่ยไอ้เหี้ยตัวจริงเนี่ย
ไอวินเทจบอกมาห้าทุ่มครึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่มาเลยครับ
ไม่มาทำเหี้ยอะไรวะมันทำเหี้ยอะไรวะ มันทำเหี้ยอะไรอยู่ไอ้เหี้ยวินเทจเนี่ยมันทำอะไรอ่ะ
สนุกจังเลยเว้ย
ไอสกายมาแล้วใช่ไหมเมโยสกายมาแล้วเนาะ
พี่ตีพี่ตีแกสนุกไหมสนุกไหมเนี่ย
และไอ้โฟโดอ่ะไอ้โฟโดอ่ะ
โดยังติดต่อไม่ได้เลย
ไอ้โฟโดอ่ะ
พี่ตีซ้อมสนุกไหมเนี่ย enjoy หน่อย
สนุกมาก
สนุก enjoy เหรอ
เออ enjoy ครับผมเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เซิร์ฟกูจะบอกให้นะอันเนี้ยเปรียบเสมือน
เออ
โค้ชที่พี่เรียนแบดเลยนะคือพี่ไม่มี
เออ
นั่นนั่น
วันชนะเขาอะไม่ไม่มันเปรียบเสมือนได้จริงๆคือพี่ไม่มีวันชนะเขาไม่ว่ากูจะทำไป
เออ
โอ้โหเมียเขาท้องนี่กูก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะเมียท้องเนี่ย กูยังไม่อยากพูดหรอกนะท้องกี่เดือนสองเดือนสามเดือนไอ้เหี้ยถ้าแปดเดือนเนี่ยกูมึงไปนวดตีนอยู่อ่ะเนี่ยกูกูไม่ว่าเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยกูเนี่ยมีลูกสองคนนะเว้ยเมียท้องเนี่ยเมียกูท้องอ่ะลูกคนแรกอ่ะไอ้เหี้ยห้าเดือนหกเดือนเนี่ย เนี่ยหกเดือนนะเว้ยกูนั่งเล่นเกมอยู่เนี่ยกูตะโกนน่ะมันเมียกูก็นอนอยู่ข้างหลังกูก็ตะโกนเนี่ยกูไม่อยากจะพูดนะไอ้สัตว์จริงๆ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะท้องหรือไม่ท้องอ่ะจะท้องอ่ะเขาจะบอกดูแลเมียกี่เดือนอ่ะก็ว่ามาแต่เนี่ยหายเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ อย่าอ้างว่าเมียท้องมันไม่ได้ไอ้เหี้ยอันนี้คือซ้อม ท้องอะไรท้องขี้ป่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เออถ้าเมียท้องเออผมแม่ง ผมเครียดว่ะผมต้องหางานนู่นนี่นั่น หาตังค์มาเตรียมตัวเลี้ยงลูก เอออันเนี้ยมาบอกได้เว้ยไม่มีปัญหานึกภาพไหม ไอ้เหี้ย
ที่เอาจริงๆอ่ะ ตอนนี้เราเปิดช่องว่างให้เขาคุยกันแบบง่ายเกินไปอ่ะ
ทำทำห้องยัง